คุณรู้ไหมว่า พ่อแม่สามารถใช้เทคนิค ABA ง่ายๆ กับลูกที่บ้านได้เลย วันนี้เราจะมาแนะนำ 3 เทคนิค ABA ที่สามารถเริ่มใช้ได้ทันที เพื่อช่วยพัฒนาพฤติกรรมและทักษะของลูกอย่างได้ผล เทคนิคที่ 1 การเสริมแรง Reinforcement เมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ดี ให้คำชม หรือให้รางวัลเล็กๆ ทันที เช่น คำว่าเก่งมาก หรือของเล่นที่เขาชอบ การเสริมแรงช่วยให้เด็กอยากทำพฤติกรรมที่ดีซ้ำอีก เคล็ดลับคือต้องให้รางวัลทันทีหลังจากพฤติกรรมเกิดขึ้น เพื่อให้เด็กเชื่อมโยงสิ่งที่ทำกับผลลัพธ์ที่ดี เทคนิคที่ 2 การแบ่งขั้นตอน Task Analysis การสอนทักษะใหม่ เช่น การล้างมือหรือใส่เสื้อผ้าอาจดูยากในตอนแรก แต่ถ้าแบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ และสอนทีละขั้น จะช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น เช่น การล้างมือ เปิดน้ำ ล้างมือ ปิดน้ำเช็ดมือ เทคนิคที่ 3 การให้คำสั่งที่ชัดเจน Clear Instructions หลีกเลี่ยงการพูดยาว หรือซับซ้อน ใช้คำสั่งที่ชัดเจน สั้นและตรงไปตรงมา เช่น นั่งลง หรือเก็บของเล่น เมื่อเด็กเข้าใจสิ่งที่ต้องทำ ก็มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และคุณสามารถให้การเสริมแรงได้ทันที หลังจากนั้น นี่คือเทคนิค ABA ง่ายๆ 3 ข้อที่คุณสามารถเริ่มใช้กับลูกได้เลย ที่บ้าน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการวิเคราะห์พฤติกรรม และการดูแลเด็กพิเศษอย่างเข้าใจ